ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับสัปดาห์นี้นะครับหมายถึงวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 นะครับสิงหาคม 2565 ผมหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับมาดูกันครับว่าคนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง นะครับไพ่ใบแรกโอ้โห The Moon นะครับใบที่ 2 เป็นไพ่9ถ้วยใบที่ 3 เป็นไพ่8ดาบ นะครับและใบที่ 4 เป็นไพ่ ราชินีเหรียญนะครับThe Moon ขึ้นแบบนี้นะนี่คือไพ่ The Moon นะ ไปเจอเรื่องอะไรมาทำไมดูกำลังใจไม่ค่อยดีเลยครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะครับ8ดาบ หรือไปเจอเรื่องที่มันกระทบใจคนวันอาทิตย์ข่าวอะไรที่มันทำให้มันเสียกำลังใจหรือเปล่าไพ่ The Moon นะครับ สัปดาห์นี้ครับคนวันอาทิตย์มีความทุกข์ใจแฝงอยู่ในสมองแฝงอยู่ในความคิดนะสัปดาห์นี้ทุกข์ใจจากอะไรทุกข์ใจบางคนเนี่ยในเรื่องของการโยกย้ายก็เรื่องงาน บางคนได้ข่าวที่ไม่ดีในที่ทำงานนะครับมีข่าวว่าจะ early มีข่าวว่าจะปลดมีข่าวว่าจะปรับจะเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปนะครับหรือว่าเป็นตัวท่านที่ถูกข่าวลือลบๆถูกใส่ร้ายถูกนินทาเกี่ยวกับเรานะครับมันเป็นการเม้าท์มอยจากคนอื่นเข้ามาเหนื่อยใจแบบนี้นะครับ ไพ่ The Moon คนวันอาทิตย์กังวลใจเรื่องความไม่มั่นคงต่างๆด้วยนะครับคำพูดของคนอื่นมีอิทธิพลกดดัน หรืองานที่เราคาดหวังมากๆเนี่ย มันไม่ปังอย่างที่คิด บางคนลงทุนไปแล้วอยากจะให้มันทีเดียวแล้วมันเกิดเลยแต่มันไม่เกิดไงนะครับมันยังต้องสู้ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขยังมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ออกไปก่อนนะครับ คำพูดของคนอื่นเนี่ยเนาะมีผลกับเราด้วยอะไรฟังได้ก็ฟังอะไรฟังไม่ได้ทิ้งๆมันไปบ้างอย่าเก็บมาคิดทุกคำพูดนะถ้าเก็บมาคิดทุกคำพูดอะเขาพูดจบแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรต่อเขาพูดแล้วก็เขาก็ไปแต่คนที่คิดอะคือเรา นะครับ นะบางที พวกปากหอยปากปูมันก็พูดไปเราเป็นผู้นำเราเป็นคนที่ต้องดูแลคนที่อยู่ข้างหลังบางทีปล่อยๆมันไปบ้างเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ทำได้นะครับ เรื่องที่อยากจะแนะนำคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้อยากจะให้งดเว้นการเม้าท์มอยการนินทาการพูดถึงคนอื่นไว้หน่อยนึงระวังว่าเรื่องเนี่ยมันจะวนๆย้อนกลับมาหาตัวเองได้นะครับถ้าจำเป็นที่ต้องไปอยู่ในวงพวกช่างเมาส์พวกช่างพูดจริงๆเนี่ยนะก็ขอให้อยู่เฉยๆไปอย่าไปพูดอะไรมากนะครับ จังหวะดวงแบบนี้ ทำดีได้นะทำดีได้แต่อย่าเด่นเกินไปด้วยนะครับรู้อยู่นะบางตำแหน่งบางองค์กรเนี่ยตั้งใจทำงานเนี่ยได้ครับแต่อย่าเด่นนะถ้าเด่นปุ๊บมีศัตรูเลยเนี่ยบางองค์กรเป็นแบบนี้บางที่ทำงานเป็นแบบนี้บางตลาดร้านค้าเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นระวังตัวไว้หน่อยนะครับไม่ได้บอกให้กลัวเขานะแต่บอกว่าสัปดาห์นี้จังหวะดวงมันเสียเปรียบเขาก็ระวังตัวไว้นิดหนึ่งนะครับไพ่ราชินีเหรียญก็เป็นไปได้ว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยอยากจะใส่ใจอยากจะปรับเรื่องเงินให้มันดีขึ้นห่วงเรื่องเงินหรือระบบการเงินในครอบครัวมันห่วงไปหมด แต่ไพ่การเงินยังดีอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินนะก็ไม่ต้องห่วงอะไรมันมากไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากมีโชคมีลาภเข้ามาได้ หรือได้มาแล้ว ได้มาแล้วแต่มันแบบ ยังไม่พอยังอยากได้มากกว่านี้อีกหรือว่าเราต้องมีส่วนที่ต้องได้มากกว่านี้อีกเราเลยไปกังวลตรงนั้นก็ได้ หรือบางคนเนี่ยได้มาแล้วแต่เอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นน่ะ ทั้งๆที่เราก็ได้ในสิ่งที่เราเป็นของเราแล้ว 89 10% อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลนะครับ บางทีอย่าไปเปรียบเทียบกับใครเราทำไหวแค่ไหนเราได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับถ้าไปเปรียบเทียบแล้วเครียดเปล่าๆเพราะไพ่การเงินเนี่ยมันดีแต่จิตใจมันแย่มันดูผสมกันก็คือการแบบการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก็ได้นะหรือไปกังวลกลัวนะครับบางคนได้มาแล้วกลายเป็นทุกขลาภ นะครับบางแบบนี้อย่ากังวลเกินไปปล่อยวางสักนิดนึงนะครับแล้วทำตัวนะให้พร้อมรวยเพราะไพ่การเงินเนี่ยดีทำจิตใจให้พร้อมรวยเข้าไว้นะครับเดี๋ยวมีเงินเข้ามาจากการอุปถัมภ์จากคนอื่นได้ด้วยนะวันอาทิตย์มีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินอยู่นะครับ แล้วก็ธุรกิจนะธุรกิจที่แก้ไขเรื่องความงามเนาะไพ่ราชินีเหรียญธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูดสปาดูดไขมันลดสัดส่วนต่างๆขายคอร์สลดน้ำหนักอาหารเสริมที่กินเพื่อลดความกังวล อะไรพวกนี้นะครับบางคนกังวลใจเกี่ยวกับโรคในอนาคต บางคนกังวลใจโรคเกี่ยวกับพันธุกรรมไปหาอาหารเสริมอะไรพวกนี้มาทานอาชีพพวกนี้ก็จะดีขึ้นไปด้วยก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของความรักดูไพ่ความรักได้ไพ่9ถ้วยเนาะ กล้องไม่โฟกัสโอเคโฟกัสละไพ่9ถ้วย ต่อให้เจ้าชู้ยังไงมีคู่หลายคนยังไงต่อให้ สนุกทำตัวสนุกสนานกับเรื่องราวกับการเล่นสนุกกับความรักกับความรู้สึกของคนอื่นยังไงนะคบซ้อนคุยหลายคนคุยซ้อน แอบซ่อนอะไรก็แล้วแต่เหมือนสนุกก็จริงแต่จะไม่ค่อยมีความสุขนะมีความแอบกังวลลึกๆ นะครับแต่เอาเป็นว่าดวงความรักเด่นละนะไพ่9ถ้วยมันก็เป็นไพ่ความรักที่ดีอันหนึ่งนะครับ บางคนก็จะมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายๆคนได้นะครับแต่ถ้าเราไปจีบเขา เราจะกลายเป็นแค่ หนึ่งในตัวเลือกของเขานะ ไพ่มันจะเป็นลักษณะนี้มันมองกลับไปกลับมาได้ นะครับ ไปเจอคนเจ้าชู้ ไปเจอคนที่เขาคุยเพื่อหาตัวเลือกที่ใช่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับส่วนคนมีแฟนมีครอบครัวระวังเรื่องรักสามเศร้าการคบซ้อนนะครับหรือว่าไม่สบายใจกังวลใจว่าแฟนมีคนอื่นหรือเปล่านะครับแต่ไม่ค่อยมีหลักฐานคาหนังคาเขาอะนะ ไพ่ใบนี้นะครับไพ่ลักษณะนี้9ถ้วยมันจะดีในคนที่เป็นเพศทางเลือก LGBTQ+ นะครับจะได้แฟนนะหรือว่าจะมีความรักปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นได้นะครับสุขภาพไพ่8ดาบนะสุขภาพ เนี่ยสัปดาห์นี้ควรตรวจสุขภาพนะ อย่าคิดมากและไม่ยอมไปหาหมอนะเป็นอะไรผิดปกติก็ควรไปตรวจซะจะได้จบๆนะครับคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะถูกกักตัวนะหรือเจ็บป่วยต้องหยุดงานต้องอยู่บ้านนิ่งๆได้สัก2วันนะระวังด้วยนะครับต้องบอกว่าดวงสัปดาห์นี้ก็ยังดีกว่าสัปดาห์ก่อนนะวันอาทิตย์นะครับถือว่ากราฟเนี่ยค่อยๆขยับมาทาง ขาขึ้นแล้วนะครับฟังแล้วก็อย่าไปเครียดมากนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโหล้มหายตายจากนะครับสัปดาห์นี้ก็เรียกว่า ค่อยๆขยับมา ขึ้นมาทีละสเต็ปนะครับสัปดาห์นี้แนะนำหาทางบูชาเทพที่เกี่ยวข้องกับน้ำไว้สักนิดหนึ่งนะครับ พระแม่คงคาพญานาคพระแม่ธรณีก็ได้พระพิรุณก็ได้หรือใครจะไปทางจีนไปทางเทพมังกรไปทางอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วก็เน้นนะครับแต่งตัวให้มันสดใสมากขึ้นนะสีฟ้าสีขาวสีเงินอะไรที่มันสะท้อนแสงสีเหลืองด้วยก็ได้มันจะเสริมโชคลาภเรื่องการเงินนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ก็ฝากคนที่เกิดวันอาทิตย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ